บทที่สาม
บทที่สาม
นา
นา
มี
มี
รู
รู
งู
งู
นามีรูงู
นามีรูงู
นา
นา
มี
มี
รู
รู
ปู
ปู
นามีรูปู
นามีรูปู
มานี
มานี
พา
พา
โต
โต
มา
มา
หา
หา
อา
อา
มานี
มานี
พาโต
พาโต
มาหาอา
มาหาอา
มานี
มานี
พา
พา
โต
โต
มา
มา
นา
นา
มานี
มานี
พาโต
พาโต
มานา
มานา
มานี
มานี
พา
พา
โต
โต
หา
หา
ปู
ปู
มานี
มานี
พาโต
พาโต
หาปู
หาปู
มานี
มานี
พา
พา
โต
โต
ดู
ดู
ปู
ปู
มานี
มานี
พาโต
พาโต
ดูปู
ดูปู
แบบฝึก
แบบฝึก
ให้อ่านว่า
ให้อ่านว่า
ตอโอโต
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 พอโอโพ
พอโอโพ
นอโอโน
นอโอโน
ปอโอโป
ปอโอโป
มอโอโม
มอโอโม
อโอโอ
อโอโอ
หอโอโห
หอโอโห
นออานา
นออานา
ตออาตา
ตออาตา
ปออาปา
ปออาปา
ออาอา
ออาอา
วออาวา
วออาวา
กออากา
กออากา
รออารา
รออารา
ดออีดี
ดออีดี
ตออีตี
ตออีตี
มออีมี
มออีมี
ปออีปี
ปออีปี
วออีวี
วออีวี
รออีรี
รออีรี
ดออูดู
ดออูดู
รออูรู
รออูรู
ปออูปู
ปออูปู
หออูหู
หออูหู
งออูงู
งออูงู
ตาโต
ตาโต
โมโห
โมโห
ปูนา
ปูนา
กากี
กากี
นาดี
นาดี
อีกา
อีกา
อารี
อารี
มีโมโห
มีโมโห
โตตาดี
โตตาดี
มีงูมา
มีงูมา
พามานา
พามานา
อาดูปู
อาดูปู
อาหาปูนา
อาหาปูนา
ปูนามีตา
ปูนามีตา
มีกามานา
มีกามานา
มีหูมีตา
มีหูมีตา